สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็มาลุยปลาช่อนครับ บางคล้านะครับ เขาเริ่มตกกัน 7:30 นะซึ่งตอนนี้เขาเริ่มกันไปแล้วผมยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะ โอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศวังครับนะข้างดูนะดูข้าง เยอะขึ้นแล้วครับไซส์โอเคเลย นี่วัง ไม่ใช่วังนะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะเหมือนเดิมนะครับผมตกปลาช่อนจะเป็นสไตล์เท็กซัสอย่างเดียวนะครับ กับบ่อ กว้างๆแบบนี้ มาดูกันว่าเท็กซัสเอาอยู่ไหม จัดไป อ่ะมา ผมก็ จะเปิดด้วยตัวนี้นะปลายางมาเชียนะครับลงคอครับสีชมพู หน้า3 นิ้วนะครับ โอเค นี่นะ ปลายางลงคอ กับ ตะกั่วผมใช้5 กรัมเผื่อตีไกลหน่อย สายใช้ PE 2นะครับ มาลองดู คันเป็น Super Jitter ครับแม็ก14นะ กับอาบูโรซานิ BF8 นะครับ สายผมก็เป็น PE 2ตะกั่ว5 กรัมนะครับแล้วก็ตาเบ็ดใช้ 2O เลย น้ำไม่ลึกมากนะ นะ โดนกัน มาแล้วตัวแรก อ่ะตัวแรกครับพยายามลงคอแต่ผมเปลี่ยนสีนะเป็นสีเขียว ไอ้สีเหลือง มันกินกลางน้ำนะครับผมก็เลยจูงเอานะ ไม่รอให้เหยื่อลงหน้าดินนะครับ แดดยังไม่ออกนะปลามันยังลอยอยู่นะครับ เนี่ย
ใช่ตัวแล้วนี่ เดี๋ยวลงน้ำ
โอ้โหนะ พอดีกระชังอยู่กับเพื่อน
อยู่ไหนไม่รู้
<laughs> อยู่กับลุงครับ
อ๋ออยู่ <laughs>
ลุงอยู่นู่นนะครับ
อยู่นู่น
เฮ้ยลงน้ำแล้วเฮีย แน่อาศัยจังหวะนัว ปลาดินนะ กระชากคันไปเลย สองครับอ้าวหลุดปะโถ ตกเอาคอนเทนต์อีกแล้ว เจอละเจอเลย เจอจุดที่มันจะกัดละ เอาใหม่เอาใหม่ เหยื่อน้องหมึกนะครับฟูฟิชชิ่งนะเหยื่อกัปตันนะครับ ตัวที่สอง น้องหมึกฟูฟิชชิ่งครับเหยื่อตัวนี้ สูตรเดิมครับมาเลาะกินริมๆนะเราก็อยู่ริมๆนี่แหละตีริมๆนี่แหละ แต่ทีเนี้ยผมเดินเหยื่อให้มันลอยหน่อย มันเข้ามาฉวยเลยนะ มันไม่ได้กัดกระแทกอะไรนะครับมันฉวย ลมเริ่มแรงเริ่มมองจิบไม่ออกแล้วนะ พอลมแรงจะมองจิบยากนะ เดี๋ยวลองเดินไป ฝั่งนู้นดูนะขยับดูครับเพราะตรงที่ผมยืนตอนนี้มัน ไม่มีตัวจิบนะ พอลมมันเริ่มมาตัวมันหายครับ ลองขยับหาตัวดู ปลาช่อนนี่นาอ๋อไม่เม็ดไม่เห็นเม็ดนะไม่ได้วัดนะครับ โอ้โหพลาดเลย นึกว่าปลานิล เอาเหยียบไปเลย เอาเหยียบไปเลย
โอ้เมื่อเช้ากินกระดี่กระจุยเลย
ผมแม่งวัดหลุดวัดหลุดแต่ได้ นี่ไง มาแล้ว ตอนนี้กินไก่พี่นะ
กินไก่ฮะ
ไปดี
ขึ้นมาให้หมด
<laughs>
ใส่กำลังกินเลย
ไม่ใช่ว่า
เก็บ
<laughs> อ้าวแล้วมันตัวเมื่อกี้พี่
ฮะ
ตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเหมือนกัน ล่วงลงน้ำเหมือนกัน
อ้าว
ใสเหมือนกัน กำลังเปรียวเลยปลา
<laughs> เดี๋ยวกลับไปที่เดิมดีกว่า เมื่อกี้อยู่ตรงจุดที่ให้อาหารนะ พอมีตัวกัดอยู่นะครับ ก็ เดินไปตีสักแป๊บนึงถ้าไม่กัดเดี๋ยวขยับดู วันนี้คงไม่ได้เดินทั่วนะครับเพราะว่า <laughs> หมดพลังนะ วันนี้พลังน้อยครับ ตรงนี้กัดเบานะ กินลึกเลยนะ เอ๊ะปลาบอนนี่ชอบเอาเหยื่อผมไปด้วยนะ บางน้อยลูก นี่ฮะ เอาเหยื่อไปด้วย เอาเหยื่อไปไหนวะ เมื่อกี้ผมเห็นมันจิบอยู่ครับกล้องมันน่าจะเห็นหรอกเพราะว่ามันจิบเบาครับหรือไม่ก็ว่ายไปผมก็เลยรีบกอกลับมานะเพื่อที่จะมาตื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ผลนะ แต่มันกัดเบาอ่ะ มันกัดแบบตุ๊กนิดเดียวเองนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะวัดเป็นหลุดนะครับ เวลาเดี๋ยวเอาใหม่นะแต่ขอสงบสติแป๊บนึง <laughs> ก็ว่าวัดจังๆแล้วนะ ลมแรง มากตอนนี้นะ โหวันนี้หลุดเยอะนะครับ หลุดเยอะเกินเลยแหละ ไม่ใช่ปลามันไม่กัดนะมันกัดนะครับ กัดดีด้วยแหละ ใครตีก็ดียางเนี่ยโหกัดระเบิดเลยครับตัวคนละ10 กว่าตัว มีผมมาบ้าเท็กซัสอยู่คนเดียวมันก็ เลยได้ไม่เยอะเท่าเขาแต่ถ้าไม่หลุดก็ได้น่าจะ10 ตัวได้นะ มา ตื้ออยู่นานตัวนี้ เต็มคำ โอเคปลดปลาก่อน ผมเห็นมันจิบนะมันจิบอยู่ แถวๆเนี้ย ก็เลยตีตื้อดูนะครับ ตื้ออยู่นานนะตัวเมื่อกี้มันจิบอยู่2-3 ทีนะ ผมว่ายังมีอีกอ่ะเพราะเมื่อกี้มันจิบอยู่ น่าจะ2-3 ตัวนะ ลองขยับดูนะไปตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วแหละ ขยับไป ข้างในดู อ่ะเที่ยง 15ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะคู่นั้นยางมันเสื่อมกัด มา
โอ้ยนะ ใหญ่ด้วย
โอ้ยคัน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 
พี่เป้ครับ
นะครับจะแซวข้ามฝั่งครับนะ แซวข้ามฝั่งของโพสนะ นี่กูวัดทุกตัวขึ้นอย่างนี้หมดเลย
อืม
ติดเข้าขอบตาหมดเลย แม่งจิบพอดีอะผ่านพอดีแล้วปลาบ่อนี้นะเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ
ทำไม
เนี่ยแดกเอาเหยื่อไปหมดเลย เหยื่อแล้วตามเบ็ดกลับมาให้กู อ้าวอ๋ออยู่นี่ วันนี้นะ พอหมดช่วงเช้าครับปลามันออกไกลใช่ไหม ไข่ที่ตีคดียางนะ กัดดีมากครับพอหลังจากน้ำเช้านะช่วงเช้าที่แบบ ปลามันอยู่ใกล้ๆใช่ไหม พอ สายๆหน่อยมันปลามันออกไกลนะครับ คดียางผมเลยไปดูนะโอ้โห ได้เป็น10นะครับ10 กว่านะตีกินตีกินนะครับ นะ ปลารวมวันนี้ประมาณ 5-6 ตัวเองนะ หลุดซะเยอะนะครับ ประมาณ6 ตัว6 ตัว หลุดซะเยอะเลยวันนี้ครับก็ พอหอมปากหอมคอนะ กลับกันดีกว่า ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับทริปปลาช่อนบางคล้านะครับโอ้โห ก็ พอหอมปากหอมคอนะผมได้ประมาณ7ตัวนะ7ตัว หลุดอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ได้ตกปลาช่อนนานรู้สึก เบาลงมาเยอะนะครับวัดไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะ ก็วันนี้เช้าเลยอ่ะปลามันอยู่ริมตลิ่งนะครับมันเกาะชายหญ้านะผมเห็นเลยมันจิบ วิ่งชายหญ้าเนี่ยวิ่งเยอะเลย ผมก็เลยเปลี่ยนจากตะกั่ว5 กรัมเหลือ 3.5 ครับตีใกล้ๆตีเลาะซ้ายเลาะขวาก็โดนอยู่ในระยะนี้แหละแต่พอเริ่มสายๆปลาออกไกลนะครับ ใครที่ใช้กระดี่ยางเนี่ยตีถึงระยะนะกัดดีมากนะครับหัวบ่อเนี่ย ได้เป็น10นะครับคนหนึ่งได้เป็น10เลยนะ โหแล้วก็ไซส์9ขีด ขึ้นไปอ่ะ7ขีดเนี่ยเล็กสุดละ ปลาไซส์ดีนะ เสียดายหลุดเยอะ ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาทริปไหนอะไรยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันถึงนาทีนี้นะ ฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ